ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะฮะ สำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาพูดถึง อ่ากิจกรรมนะครับ จะเรียกว่ากิจกรรมดีไหมนะครับ เป็นกิจกรรมสำหรับผู้เล่นที่กลับมานะครับ หรือว่าผู้เล่นใหม่นะครับ ไม่รู้นะว่าเป็นของผู้เล่นใหม่ด้วยไหมนะครับ แต่ว่าอันนี้จะเป็น กิจกรรมหลักๆของผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาเล่นที่แบบหายไปนาน สาม เดือน สี่ เดือนอะไรอย่างนี้นะฮะ ซึ่ง ไอ ดี นี้ก็เป็น ไอ ดี ที่นานละที่ผมไม่ได้เข้านานนะครับ ก็เป็น ไอ ดี เด็กของผมเองนะฮะ มีคนเข้ามาถามเยอะมากนะครับว่าพี่เพิ่งกลับมาเล่นนะครับ เลือกตัวละครไหนดีเลือกนู่นเลือกนี่ ซึ่งผมเองเนี่ยก็ไม่เคยเห็นหน้าตากิจกรรมนะครับ ก็เลย ตอบไม่ได้ว่ากิจกรรมอันนั้นมันเล่นยังไง แล้วก็มันจะเลือกตัวละครอะไรยังไงดีนะครับ ได้แต่แนะนำตัวละครนะ แต่วันนี้นะครับก็พอมาลองเข้า ไอ ดี เด็กก็ คิดซะว่า เดี๋ยวมาทำคลิปแนะนำเลยแล้วกันนะครับ ว่ากิจกรรมพวกพวกนี้นะครับ เรามีแนวทางนะครับ การเลือกตัวละครยังไงบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นในมุมมองของผมที่รู้สึกว่าเป็นทางเลือกที่ค่อนข้างจะดีนะครับ อ่ะ เดี๋ยวมาดูเรื่อง อ่า เรื่อง quest ต่างๆเลยแล้วกันนะครับ อ่ะ login วันที่สองแล้ว <laughs> นะ อันนี้จะเป็นของรางวัล login ใช่ไหมที่ทุกคนจะได้นะครับ อันนี้ก็ไม่มีอะไรมาก แล้วก็จะเป็นพวกหน้ากิจกรรมทั้งหลายนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่ได้ดูทั้งหมดนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวเราค่อยมาไอ้นี่กัน อุ๊ย อันนี้คือ จอย ใช่ไหม อันนี้ผมยัง ยังไม่ได้เล่นนะ เพราะว่าเพิ่งจะมาเปิด เปิดดูกิจกรรมนะฮะ อ่ะ ดูไหนก่อนดี อุ๊ย อันนี้ แปดสิบ ใบ แปดสิบ ใบ หนึ่งตัว กิจกรรมแรกนะครับ เลือกตัวละครตรงแถว แถวนี้นะครับ เลือกตัวไหนดี อันนี้คือผมตัวละครที่ผมเลือกเอาไว้แล้วนะ หลักๆเลยนะครับ จะมีโอทาเกะนะครับ เอส พี จะมีสองตัว แล้วก็ สี่ ตัวละคร เอเดด้านะครับ จะมีโอทาเกะกับพ่องูนะครับ เป็นสองตัวหลักๆนะครับ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่จะเลือกตัวละครสองตัว เอส พี เป็นสองตัวนี้ นะครับ แล้วก็ตัว เอ เอส อาร์ นะครับ จะเป็น อาชูล่านะครับ เป็นโซมะนะครับ โชโกเลนนั่นเอง แล้วก็ อุ๊ย ตัวนี้ผมเลือกผิด ตัวนี้เลือกผิดทุกคน <laughs> หน้ามันเหมือนกันนะ ตอนแรกผมจะเลือกตัวทากีนะครับ แต่ไม่น่าจะมี ตัวนี้เลือกผิดนะ ตัวนี้ผมไม่ได้เลือกมา แต่ไม่เป็นไรนะครับ หลักๆ แล้วก็น้องหมานะครับ ถามว่าคำถามคือทำไมถึงเลือกตัวละครพวกนี้นะครับ ตัว เอส พี เนี่ย โอทาเกะเป็นตัวแบกนะครับ สาย พี วี อี อยู่แล้วนะครับ แล้วก็พ่องูก็เป็นอีกตัว ตัวแบกในการตีบอส ในการเล่นกิจกรรมต่างๆเหมือนกันนะครับ สำหรับตัว เอส พี นะ ส่วนตัว เอ เอส อาร์ เนี่ย ตัวชูล่านะครับ จะเป็นตัวไว้เล่นกิจกรรม พี วี พี แล้วก็หลากหลายคอนเทนต์มากๆ เพราะว่าเป็นตัว damage หลักนะครับ แล้วก็โชคุเล่เนี่ยจะเป็นตัว support ที่เอาไว้ อ่าทำ damage นะครับ ที่ไว้แจก buff สำหรับทำ damage สะสม damage ให้กับตัว damage นั่นเองนะครับ เพราะงั้นตัวนี้เอาไว้ลงกิจกรรมดีมากๆนะครับ ส่วนน้องหมาเนี่ยเอาไว้ พี วี พี ได้ แล้วก็เอาไว้ลงคอนเทนต์ที่เจอกับมอนที่ตีแรงๆมากเกินไปนะครับ ก็น้องหมาไปเล่นได้นะครับ เพราะว่าน้อง speed สูง แล้วก็เป็นตัวที่คอย save ชีวิตเพื่อนได้ดีมากๆนะฮะ ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้ ก็คือหน้ามืดตามัวนะครับ สุ่มมา <laughs> เลือกมานะครับ เลือกผิดนั่นเองนะฮะ อ่ะ ประมาณนี้ มีสุ่มฟรีวันละครั้งก็จัดไปนะครับ
急急如律令。
แล้วก็รอลุ้นดวงว่าจะได้ตัวไหน เป็นตัวไหนในนี้ก็ไม่ได้ผิดหวังเท่าไหร่นะ
わしの酒壺より硬いものなど存在せん。
อุ้ยผมมีอยู่สามสิบใบแน่แต่ว่ากิจกรรมนี้ผมจะยังไม่เปิดนะ นะครับ เก็บไว้ก่อนนะครับ เราสามารถเข้ามาดูกิจกรรมได้นะ
幸運の力を侮っちゃいけないよ。
อันนี้เป็นหน้า summon นะครับ เลือกตัวละครหนึ่งตัวนะครับ คำถามคือจะเลือกตัวไหนดีนะฮะ มี เอส พี แล้วก็ เอส เอส อาร์ เนาะ เดี๋ยวขอดูตัวละครทั้งหมดก่อนละกัน อืม ตัวแรกนะครับ ตัวแรกในนี้จริงๆอ่ะ ตัวที่น่าสนใจจะเป็นพ่องูกับ อ่า โอทาเกะนั่นแหละนะครับ แต่ขอดู เอส เอส อาร์ ก่อน
また会いましたね。黄金の詰子の客人よ。
ซึ่งเอาจริงๆ เอส เอสอาร์เป็น คือมันได้ตัวละครแบบ เป็นตัวที่เกือบล่าสุดเลยนะ เอาจริงๆอ่ะ เออ เรียกได้ว่าเกือบล่าสุดเลยอ่ะ จริงๆอยากจะเลือกเป็นอาชูล่าด้วยซ้ำ
お前、死んだぞ。
มีตัวละครดีๆน่าเลือก ตัวที่ผมจะเลือกจริงๆอ่ะ ก็จะเป็นตัวละครที่ผมเลือกในไอ raid ก่อนหน้าเลยนะครับ ไอเท่าไหร่นะ ไอหกตัวละครที่เลือกนั้นนะนะครับ ก็จะเอาตามนั้นเลย แต่ว่าหลักๆคือเราต้องไปลุ้นก่อนว่าไอตู้นั้นอ่ะ เราได้เขาเรียกว่าอะไรนะ เราได้เป็นตัวละครอะไรนะครับ ซึ่งอันนี้ผมจะเก็บไว้ก่อนเนาะ ยังไม่เปิดนะครับ ผมจะขอมาเปิดไอ ไออันนี้ก่อนนะครับ แปดสิบใบตรงนี้ก่อนว่าเราจะได้ตัวอะไร แล้วเราค่อยไปเลือกอีกทีนึงว่าตรงนั้นเราจะได้อะไรนะครับ มา ปึ๊บ
音楽予選、急急如律令。
สุ่มไปก่อนแล้วกันนะฮะ เพราะว่ามันใช้ยันคนละอันกันนะ
カエルごっこ出撃。
เปิดไปเลย
お腹が痛い。
ปึ๊บ
急げ急げ、おにぎりが俺を待ってるぜ。
อื้อหือ
まったく、すぐ落ちちゃう。
新鮮と雨が
ดูทรงน่าจะเกลือนะ
私を呼んでいるように。
น่าจะโอกาส โอกาสน่าจะยากมากๆที่เราจะได้ตัวละคร เอ เอส อาร์ เอส พี ในแบบ
うちであなたの罪を洗ってあげます。
สามสิบโลแรกนะ เพราะว่ามันเป็นกิจกรรมแจกอะเนาะ มันก็
新鮮な血。
ไม่น่าจะได้ง่ายๆนะครับ เห็นปะ อันแรกมาก็เกลือแล้ว ถ้า ถ้าผมมีดวงจริงๆ แน่จริงคุณก็แจกมาภายใน สามสิบ โลแรกดี
凛、
<laughs> ท้า
よ、急急如律令。
ท้า ถ้าผมมีดวงจริงก็แจกมาเลย ตัวละครเนี่ย กลับมาเนี่ย คาราสึ อุ้ยสองตัวเลย สาม เฮ้ย นกมาสามตัวเกินไปเปล่า สามตัวติด
尻尾で打っちゃうよ。痛いかも。
ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ โอ้มีตัวนี้มาด้วย
おしろいの匂いが
เห็นปะเกลือ
ムサカツボより硬いものなど存在せんわ。
เอส อาร์ ตัวเดียว เอส อาร์ ตัวเดียว ทุกคน
暮らせん車種
มันดวงดีที่ไหน มันเกลือชัดๆ แต่ว่ายังไงเขา เขาก็แจกฟรีอะเนาะ ก็ดี ก็ดีแล้ว
何かがおかしい。
อยากเห็นหน้าโหลดจังเลยครับ
ここつの命があるんだにゃ。
จอมืดหน่อย จอมืดหน่อย
すぐ
正義は必ず勝つ。
โอ้โห ดูทรงเห็นไหม
教えを解かれよ。
มันเกลือนะครับ มันเกลือ ดูยังไงก็ยังเกลือ
おにぎりが俺を待ってるぜ。
เนี่ยมันไม่มีทางจะดวงดีได้เลย อันนี้คืออะไร อุ๊ย ล็อกอินได้ สามสิบ อันนี้ อ๋อ ไม่มีกิจกรรมแจกด้วย แจก มันมีกิจกรรมแจก แต่ถือว่าแจกเยอะเหมือนกันนะ สำหรับผู้เล่นใหม่ที่กลับมาเนี่ย อืม ถือว่า อื้อหือ ถือว่าแจกเยอะเหมือนกันนะ แล้วก็ ยี่สิบแปด วัน โอ้โห ภายในหนึ่งเดือน แล้วแบบผมไม่ได้ขยันมานั่งเล่นขนาดนั้นด้วยนะ เอาจริง อันนี้แค่แบบว่ามา มาไอ้นี่ให้ดูนะครับ เฉยๆเนาะ บ้านนี้ โอ้ มีเติมแพ็คด้วย แพ็ค return นะครับ โอ้ แพ็ค return ไม่ค่อยมีไหนคุ้มเท่าไหร่นะ ไม่น่าเติมครับ ไม่แนะนำให้เติม อ่า ประมาณนี้ เดี๋ยวเอาแพ็คนี้ให้มันจบก่อน แล้วก็ แล้วค่อยไปต่อไอ้แพ็คเมื่อกี้นะครับ ไอ้แพ็คเลือกตัวละคร เราจะได้รู้ว่าเราจะเลือกตัวไหน อันนี้ผมจะเว้นไว้ก่อนเนาะ นะครับ เพราะว่ามันมีหลักๆจะมีแค่สองกิจกรรม ส่วนอันนี้เนี่ยผมยังไม่แนะนำว่าให้มาเปิดนะ เพราะว่ามันเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มันเกลือๆอยู่เหมือนกันนะครับ อันนี้เอาไว้ เอาไว้เป็นอันดับสามไปเลยนะครับ รอกิจกรรมสองอันเมื่อกี้หมดก่อนนะครับ ก็คือรออันเนี้ยสุ่มให้ได้ตัวหนึ่งก่อนนะครับ การันตีหนึ่งก่อน แล้วค่อยมาเลือก อ่า ตัวหนึ่งอันนี้นะฮะ ว่าเราจะเลือกตัวอะไรตรงนี้ เดี๋ยวดูว่าตัวละครเรามีอะไรแล้วก็เราค่อยมาเลือก อย่างตอนนี้นะครับ ไอ ดี นี้ที่ผมเล่นไว้เนี่ย จะมีตัวละครประมาณนี้ คือจะ จะบอกว่าหลักๆก็คือมีตัวแบกนั่นแหละ
厳島の言い伝え、
นะฮะ อ่า แบก
聞いたことある？
เนี่ยผมมีตัวน้องคินาระเอาไว้แบกแล้วนะครับ ซึ่งรูนก็ยังไม่ได้เฉิดฉายมาก แต่ก็ยังพอใช้ได้อยู่ แล้วก็มีพี่เลน
何か困ったことでも。
เอาไว้มาเล่นนิดหน่อยนะครับ เดี๋ยวต่อไปก็จะปั้นตัวนี้ขึ้นมาเอาไว้แบบมาคอย regen เลือด แล้วก็แจกลูกไฟนะครับ ก็จะกลายเป็นว่ามีแท้งมี damage มี
何かこ
森羅万象。
support สามตัวแล้ว แล้วที่เหลืออาจจะปั้นตัวอื่นๆมาเสริมนะครับ อาจจะเป็น
我が友、
ปั้นคุจิระนะครับ มาคอยอ่าเป็นตัวเปิด
俺と共に永遠に戦おう。
แล้วก็แจกโล่นะครับ สลับ skill ไปมานะครับ เพราะว่าเรามีตัวแจกไฟอย่างน้องอ่าเซนฮิเมะแล้วนะฮะ แล้วก็ตัวที่ห้าเนี่ย ผมอาจจะเอาเป็นตัว safe safe หน่อยตัว heal นะครับ อาจจะหาน้องฮิโยริโบ หรือว่าอาจจะใช้เป็นซากุระ
お花は本当に甘いと思いますか？
นะครับในการช่วยฮิลเพราะว่าอ่าหรือไม่อาจจะเป็นโมโมนะแต่ดูดูอาจจะเป็นซากุระมากกว่า
桜が舞い落ちるときに
เดี๋ยวรอดูนะครับ ต้องหาฮิโยริโบให้ได้ก่อนเป็นตัว
私のもとにお戻りなさい。
safe ที่ดีมากๆ เพราะว่าน้องคินาระนะครับ
厳島の言い伝え、
กว่าเราจะได้ skill heal จากน้องคินาระเนี่ย
聞いたことある？
ก็ต้องรอให้ได้ดวงดีๆนะครับ หรือไม่อาจจะเล่น combo น้องกับโล่พี่เลนไปก่อนก็ได้
何か困ったことでも。
นะครับ เพื่อที่ว่าอ่าเราจะได้มี skill save นะครับ พี่เลนก็ใช้เป็นวาลีแบบนี้นะ เน้นเลือดเยอะๆนะครับ ตอนนี้เลือดสองหมื่นละนะฮะ ประมาณนี้ แค่นี้ก็เล่นได้แล้วนะครับ combo นะครับ หลักๆเล่นยังไงนะ เดี๋ยวพาไปดู อุ๊ย อันนี้มีของรางวัลกลับมาด้วย ได้อะไรอะ ได้ตั๋ว โอเค ปึ๊บ อ่า หลักๆนะครับ ตัวที่เราจะปั้นมาเนี่ย เราปั้นมาทำไมนะ คือผมจะเน้นปั้นมาเพื่อไว้ลงข่าวลับ แล้วก็ลงกิจกรรมหลักๆ อย่าง อ่า ฟาร์มด่านนะครับ แต่ฟาร์มด่านไม่ค่อยอะไรมาก เอาไว้ลงกิจกรรม พี วี พี ได้เล็กน้อยนะครับ หลักๆก็คือจะไว้ลงข่าวลับ แล้วก็ลงมิตามะอะไรอย่างนี้มากกว่านะฮะ นี่ ลุยด่านพวกนี้หาเพชร หาทอง หาหยก หายันนะครับ ได้เลย ทีมหลักๆของผมจะเป็นทีมนี้ อุ้ย ผมมีอาชูล่าด้วย อ๋อ อาชูล่าเพื่อนนะครับ ก็ถ้าไม่มีอาชูล่าก็ใส่เป็นตัวนี้ไว้ก่อนก็ได้เนาะ แล้วก็ตัวแจกไฟใช้เป็นตัวนี้ ใช้กบมาเร่งนะ ตอนนี้ใช้กบมาเร่ง เดี๋ยวอนาคตเนี่ย เราอาจจะเปลี่ยนกบเป็นคุจิระเอาไว้มาเร่งแทนนะครับ แล้วก็ให้คุจิระเป็นตัวตีแจมไปเลย อ่ะ combo กบกระโดด แล้วก็น้องปักเสานะครับ เล่นดนตรีให้น้องเล่นดนตรีรอ โอ้ damage ก็เอาเรื่องอยู่นะ
その力を我に。
ปึ๊บ โอ้ damage สี่หมื่นนะ ตัวตัวแจกเนี่ย สี่หมื่นอยู่นะ damage ตอนนี้หลักๆตอนช่วงต้นเนี่ย จะเป็น อ่าคุโรโมโจนะ
もうやめなさい。
เพราะว่าเห็นปะ
少々。
น้องคิดาระเนี่ย skill มันมันไม่ได้แบบว่าดีตั้งแต่ตอนแรกนะ ต้องอาต้องอาศัย turn นะ ในการสะสมสะสมโน้ตนะครับ
もうやめなさい。
いてよ。
อ่าพี่เรนก็แจกโล่ไป
その力を我に。
เรียบร้อยนะครับ ก็เล่นแบบนี้ไปก่อนนะครับ สำหรับอ่าคนที่แบบมีคำถามว่าพี่ผมไม่มีพี่เลน ไม่มีคินาระ ทำยังไง ก็เล่นแบบของผมก็ได้ เอาตัว ตัวแบบเร่ง turn หนึ่งตัวอาจจะเป็นกบหรือไม่ก็คุจิระมานะครับ แล้วก็ ใช้คุโรมุโจในการทำ damage นะครับ แล้วก็ตัวไฟหนึ่งตัว ตัวไฟตัวไหนก็ได้นะ อย่างเมื่อกี้ผมตอนแรกผมใช้เป็นน้องไอ้นี่ใช่ไหม น้องเนี่ย
私、綺麗好きなの。
ซาจิกิวาราชินะครับ พอได้ตัวตัวไฟเป็นตัวนี้มาผมก็เปลี่ยนนะครับเป็นตัวที่ดีกว่า
私はあまりにも長く生きすぎ。
ถ้าไม่มีเราก็ใช้ตัวนี้ไปก่อนก็ได้
私、綺麗好きなの。
นะฮะ แล้วก็ อ่าตัวฮิวยังไม่มีเนาะ ถามว่าไม่มีเลนไม่มีพี่เลนทำยังไงนะครับ เราก็ใช้เป็นน้องโคยก็ได้ น้องโคยคือตัวนางตัวนางเงือกระดับ อาร์ นะครับ ตัวนี้ เราสามารถปั้นตัวนี้มาเล่นได้นะครับ เพราะว่าน้องมี skill แจกโล่ได้เหมือนกันนะ ก็คือ skill ที่ สอง skill ที่สองนะครับ แจกโล่ทั้งตี้เลยนะครับ กด skill ที่สองรัวๆนะครับ skill ที่สามเนี่ยเอาไว้แบบขังอีกฝ่ายนะ เพราะงั้นเนี่ยเล่น skill ที่สองรัวๆเลยนะฮะ แล้วก็ ถามว่าอ่ามิตามะก็ใช้แบบเหมือนพี่เลนได้เลยที่ผมใช้ นะฮะ ประมาณนี้ น้องกบก็เอาไว้เร่งไปก่อน เห็นป่ะน้องกบผมเวลสิบห้าเองเอาไว้มาเร่งอย่างเดียว นะครับ เพราะว่าตัว damage เราเล่นหลักๆเป็นตัวนี้อยู่แล้วเนาะ แล้วก็กำลังปั้นตัวอื่นๆตามมานะครับ
森羅万象。私はあまりにも長く生きすぎた。
เนี่ย ตัวน้องก็กำลังจะปั้นตามมาเหมือนกันจริงๆตัวนี้สามารถปลุกพลังหรือไม่ปลุกก็ได้นะ
かつて抱いた夢、もう思い出せ。
อยากให้ไปเน้นที่ skill มากกว่านะฮะ
何かこ。
เดี๋ยวผมจะมาอัพ skill ตัวนี้นำไปก่อน
厳島の言い伝え。
巫女たちの歌声が聞こえる。
พ่องูเป็นไงบ้าง พ่องูเดี๋ยวไว้ค่อยปั้นนะฮะ เพราะว่า พ่องูต้องใช้ skill เยอะ แล้วก็ยังไม่จำเป็นในช่วงต้นขนาดนั้น เอาตัว damage หลักๆ อะไรอย่างนี้เล่นให้ได้ก่อนนะฮะ หลักๆก็คือประมาณนี้นะครับสำหรับ อ่าแนวทางนะครับของคนที่กลับมาเล่นว่า ควรเลือกตัวละครตัวไหนนะครับ ถ้าไม่มีเหมือนผมนะครับ เล่นเป็นตัวไหนดี จริงๆเนี่ยอย่างที่บอกไปเลยนะว่า เราสามารถเล่นเป็นตัวไอ้นี้ได้เลย อ่า โอทาเกะหรือว่าพ่องูนะครับมาแทนได้เลย แต่ว่าอย่างที่อย่างที่เรารู้กันว่าเราไม่มีของอัพ skill นะในช่วงแรก เพราะงั้นเนี่ย skill บางตัวอาจจะต้องใช้ skill ที่เลเวลสูงนะครับ เพราะงั้น ผมมองว่าโอทาเกะ กับพ่องูก็ยังพอเล่นได้อยู่นะครับ ต่อให้ skill ไม่เต็มนะครับ เอามาก่อนได้เลยเนาะ นี่นะครับ สำหรับตัวละครที่เราจะเลือก นะฮะในรอบนี้ปึ๊บประมาณนี้ โอทาเกะนะครับเป็นตัวแรกที่แนะนำนะครับ โอทาเกะ หรือ อาชูล่านะครับ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้สองตัวนี้ รองลงมาเป็นพ่องูนะครับตัวนี้ นะครับ ที่เหลือก็เป็นตัว support เป็นสองตัวนี้ ตัวใดตัวหนึ่งก็ได้ แต่แนะนำแนะนำว่าเป็นโชกุเรก่อนก็จะดีนะครับ เอาไว้เล่นกิจกรรม แล้วก็จะได้หาของได้ง่ายๆด้วยนะครับ แล้วค่อยหาหมา หมาเนี่ยจะหาจะเอาก็ได้ไม่เอาก็ได้นะ แต่เกิดว่ามีก็ดีไม่มีก็ได้นะครับ หลักๆเลยคือตัวโอทาเกะกับตัวนี้ตัวใดตัวหนึ่งเราต้องได้ แล้วก็รองลงมาก็เป็นตัวนี้นะครับ เพราะว่าสามตัวนี้เป็นตัว damage ตำแหน่งเดียวกันนะครับ แค่ความเก่งต่างกันคนละแบบนะครับ ประมาณนี้ แล้วก็มาหาโชกุเร่เป็นตัวต่อไปนะครับ ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งในนี้แล้วก็หาตัวนี้ต่อก็ได้เอาไว้ในกิจกรรมนะครับ มันจะได้เล่นง่ายขึ้น ลงด่านจะได้แบบง่ายๆขึ้นนะฮะประมาณนี้ สรุปเลยนะครับ ในทีมเราที่ควรจัดมีอะไรบ้าง อ่า อย่างที่บอกปึ๊บเดี๋ยวนะ อ่าปึ๊บ ตรงนี้ ทีมนะครับ หลักๆนะครับ จะมีตัวเร่ง turn ก็คือน้องกบปึ๊บปึ๊บปึ๊บตัวเร่ง turn หนึ่งตัว ตัวไฟหนึ่งตัวนะครับแล้วก็
私、綺麗。あら、
ตัว damage
そこにいるあな
ตัว damage ของผมเนี่ย
た、同じ
อาจจะเป็นคุโรมุโจไปก่อนนะครับ ถ้าเกิดใครไม่มีเหมือนผมนะครับ หรือถ้ามีแล้วก็เป็นตัวนี้เป็นตัว damage มา แล้วก็ตัวแจกไฟนะครับ
森羅万象、みんな楽器に数えられるわ。
อาจจะเปลี่ยนเป็นตัวนี้ ถ้าได้ตัวอื่นมาอย่าง
私はあまりにも長く生きすぎ。
คางูคางูยะ
かつて抱いた夢、
เอสพี เอส อาร์ ก็เอามาเล่นได้
もう思い出せない。
นะครับ ตัวน้องกระต่าย เอส พี นะครับ ก็เอามาได้นะ ที่ตัวแจกไฟนะครับ เอามาเปลี่ยน แล้วก็ตัว save ตัว save ทีมนะครับ พี่เลนเป็นสายโล่
何か困ったことでも？
หรือว่าเป็นตัว heal ก็ได้นะ อย่างซากุระอย่างเงี้ย
桜が舞い落ちるときに、
อย่างฮิโรริโบเงี้ยเอามาสักหนึ่งตัวก็ได้
私のもとにお戻りなさい。
นะฮะ สมมุติว่าเป็นซากุระละกันนะครับ ประมาณนี้ทีมแบบง่ายๆก่อน แต่เกิดว่าทีมยังยืนไม่ไหว แบบเฮ้ยพี่อีกฝ่ายถึกมากเลยตีไม่ตายภายใน turn เดียว ตีสอง turn สาม turn ก็ยังไม่ตายถึกมาก เราอาจจะเปลี่ยนนะครับ เราจะเปลี่ยนเป็น อาจจะคุโรมุโจออกนะครับ ถ้าสมมุติว่าเรามีตัวนี้แล้วนะเป็นตัว damage ตัวอื่นแล้วนะ เอาคุโรมุโจออก แล้วก็เอาเป็นสายโล่
私の箱の中にはね、
โล่ฮิวเข้ามาแทนนะครับ หรือว่าน้องโคย
綺麗な宝物がたくさんあるの。
เข้ามาช่วย save ทำให้ทีมถึกขึ้นก็ได้นะครับ หรือเราจะเล่นเป็นอย่างนี้ก็ได้นะ มีตัว damage เป็นคุโรมุโจก็ได้นะครับ มีตัวไฟ ตัว heal ตัวโล่ ตัว speed แล้วก็ตัว damage นะครับ หลักๆต้องมีตัว save ชีวิตก่อนนะครับ แล้วทำให้ตัว damage เนี่ย เราทำ damage ได้ต่อเนื่องมากขึ้นนะฮะ ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่าแผนนะครับการเล่นของผู้เล่นที่เพิ่งกลับมาหรือว่าผู้เล่นใหม่นั่นเองนะครับ ว่าควรจะเล่นแนวทางไหนดี หลักๆก็จะประมาณนี้แรกๆเนาะไม่มีอะไรมากนะครับ แต่ว่ามีคนถามเข้ามาเยอะก็เลยมาทำคลิปนี้เลยแล้วกันนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวขอตัวไปแล้วไว้เจอกัน บ๊ายบายสำหรับขอตัวละบ๊ายบายสวัสดีครับ